ลองทำโยเกิร์ตชีสเค้กฉบับเหมยลี่ เห็นคนเขาทำกันเยอะมากเดี๋ยวเหมยลี่จะมาลองทำนะคะ อุ้ยคือมันละลายแน่เลยอะอันนี้เราจะใส่ตัวมันเรียกบิสกิตไหม ไม่มั่นใจ เราจะมาใส่ choc chip นะคะ ให้มันมีความแบบกิมมิค ดูดีอ่ะ นี่คือหน้าตาของโยเกิร์ตชีสเค้กนะคะทุกคนแต่ว่าเราต้องเอาไปแช่เย็นเหมือนที่จะทิ้งไว้ข้ามคืน แล้วมาดูกันนะคะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง มาพร้อมแช่ช่องเย็นค่ะ นี่วางไว้นี่แหละ มารอดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง เปิดแล้วนะ ว้าวไปเดี๋ยวเหมยลี่ลองกินดูค่ะจะเป็นยังไง เอาแล้วนะทุกคนอุ้ยอยากรู้ว่ารสชาติจะเป็นเหมือนชีสเค้กอย่างที่เขาแบบว่ากันไหมน่ากินน่ะโอ้เราดูมีไส้บลูเบอร์รี่ ไม่อยากกินคนเดียว บริการด
อะไรเหมยลี่กินได้แน่นะ
เออลองดู
คือโยเกิร์ตเหรอ
ใช่
กลิ่นมันแบบเปรี้ยวๆอ่ะ
มันเป็นอย่างนี้เคยกินไหมกรีกโยเกิร์ตอ่ะ
สามสองหนึ่ง
เฮ้ยไม่แย่ทุกคน
มันแปลกๆอ่ะ
โดยรวมคืออร่อย อร่อยมาก อันนี้เหมือนเรียกกินกับผสมแบบแยมบลูเบอร์รี่อ่ะ มันก็เลยแบบตัดกันดีมาก อร่อยจริงๆทุกคนอยากให้ทุกคนลองไปทำตามดู
โอ้ ไหนไหนขอกินหน่อยขอกินหน่อย อุ้ยอร่อยอ่ะ
มา
ไม่กินคนเดียว
เอ้า
ไปแล้วไป
อะไรวะ ทุกคนอยากให้เหมยลี่ทำอะไรในคลิปหน้าพิมพ์มาเลยค่ะ เดี๋ยวเหมยลี่ไปลองทำดู